ก็สวัสดีครับ เราก็ไม่ได้พบกันนานนะครับ ก็วันนี้เราก็มาเล่าเรื่องนะครับ <coughs> เจ็ดโมงห้าสิบเอ็ด อันนี้ของท่าน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับ ท่านเล่าเรื่องไอ้ ชอบเล่าเรื่อง คณมานพนะครับ ท่านเล่าเรื่องคณมานพและพวกพ้องที่ร่วมกันทำถนน อ๋อ ตอนนี้เล่าแล้วครับ เดี๋ยวเอาเรื่องใหม่ดีกว่าครับ ตัวนี้เคยฟังแล้ว เคยอ่านแล้วนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เคยฟัง โอ้คนก็เข้าเยอะนะครับ <laughs> เอาเราตอบถามเรื่องที่ไอ้ พุทธศาสนาอิทธิปาฏิหาริย์สำคัญแค่ไหนนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ด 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 ถามตอบนะครับ ก็คือในพุทธศาสนาอิทธิฤทธิ์สำคัญแค่ไหนนะครับ ก็ตอบมีกล่าวไว้นะครับ โดย ก็มีกล่าวไว้ เฉพาะที่นี่หรอกครับ ที่อื่นก็มีนะครับ เรื่องหายตัวข้ามฝั่งในคัมภีร์เจ้าแถวอุทานนะครับ ก็มีเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องปาฏิหาริย์ มีแทรกอยู่ในพระไตรปิฎกที่โน่นบ้างที่นี่บ้างนะครับ บทความของท่านเมตตานี้ เพิ่งจะอ่านตลอดเมื่อกี้ เรื่องนี้บอกแล้วว่าอาตมาไม่ค่อยได้สนใจอะไรมาก ก่อนนี้ก็อ่านผ่านๆและขีดที่สำคัญไว้ ตอนนี้ก็เลยถือโอกาสอ่านใหม่ให้ตลอด ก็จึงเห็นว่าท่านเมตตาจึง มีการเขียนข้ามข้อมูลหรือเดาเอามาก ที่ท่านเมตตาบอกว่ามหาปรินิพพานสูตรมีลีลาต่างจากพระสูตรอื่น อะไรนี้นะครับ อะไรนั้น ความจริงพระสูตรนะครับ แต่ละพระสูตรเราจะบอกว่ามีลีลาต่างจากพระสูตรอื่นก็ได้ แต่ละพระสูตรก็มีลีลาเป็นของตัวเอง จะบอกเหมือนพระสูตรอื่นก็ได้ หรือมุ่งที่การแสดงธรรม ส่วนอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็มีแทรกอยู่ใน ในพระไตรปิฎกที่โน่นบ้างที่นี่บ้างนะครับ และเรื่องในมหาปริปรินิพพานสูตรส่วนมากก็มีในพระไตรปิฎกเล่มอื่นด้วย ได้บอกแล้วว่าในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเถรวาทนี้ชัดเจนอยู่แล้ว ฤทธิ์เป็นเรื่องประกอบ และในบรรยากาศของชมพูทวีปสมัยนั้น ก็รู้กันอยู่ทั่วไปว่าเขานิยมฤทธิ์ เพราะฉะนั้นลีลาในการเล่าเรื่องต่างๆก็ จะมีอย่างนี้เป็นธรรมดานะครับ ก็สวัสดีทักทายนะครับ กาไวสองไซส์นะครับ เราลองกลับไปนึกถึงบรรยากาศในยุคสมัยนั้นนะครับ เมื่อจะเล่าเรื่อง ให้คนยุคนั้นฟังก็จะมีเรื่องอย่างนี้แทรกเข้ามาโดยเฉพาะใน ยุคอรรถคายิ่งมากใหญ่ การที่พุทธเจ้าจะมีฤทธิ์ก็เป็นเรื่องธรรมดาพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็มีฤทธิ์แต่ทั้งหมดนั้น สาระอยู่ที่ว่าท่านถือว่าฤทธิปาฏิหาริย์เป็นเรื่องประกอบ ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ และฤทธิ์นี้ทางพุทธศาสนาถือว่ามนุษย์ฝึกฝนพัฒนาขึ้นมาได้ อย่างที่พูดวันก่อนว่า ไม่เฉพาะเทวดาเท่านั้นที่มีฤทธิ์ไม่ต้องไปรอหวังพึ่งเทวดามนุษย์ก็สร้างฤทธิ์เองได้ ในบางศาสนานั้นมนุษย์จะเอาฤทธิ์ ต้องให้เทวดาเอาฤทธิ์มาให้ คือ เทวดาโปรดปรานก็เลยให้คนนั้นมีฤทธิ์แต่ในพุทธศาสนานั้นฤทธิ์ของมนุษย์ไม่ต้องพึ่งเทวดานะครับ มนุษย์สามารถพัฒนาตนเองให้มีฤทธิ์ได้หรือคือจะเน้นจุดที่ นี้ว่าให้มนุษย์ไม่มัว หวังพึ่งพาเหตุปัจจัยอื่นคือ การดลบันดาลจากภายนอกฤทธิ์นี้ไม่ต้องรอเทวดาภายนอกหรอกมนุษย์ก็พัฒนาได้ เสร็จแล้ว ท่านก็ประมวลอีกทีหนึ่งตีซ้ำเข้าไปว่า แต่ถึงจะมีฤทธิ์เก่งกาจเท่าใดเลิศแค่ไหนก็ตกอยู่ในอำนาจคติธรรมธรรมดา ของสังขารนะครับ เมื่อร่างกายนี้เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปและเสื่อมสลายเป็นธรรมดา กลับมายังสำทับให้เกิดไม่ความไม่ประมาทว่านี่นะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธเจ้าหรือไม่ก็ตาม สุดท้ายผู้ประเสริฐจะเป็นผู้มีฤทธิ์อย่างไรในที่สุดก็ต้องถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพเป็นคติธรรมธรรมดา อย่าว่าแต่เราเลยแม้แต่ท่านผู้มีความประเสริฐอย่างนั้นก็ถึงต้องปรินิพพานเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายอย่ามัวประมาทไม่ซึ่งไม่ว่าในปรินิพพานสูตรหรือที่ไหนก็จะย้ำจุดนี้พูดถึงฤทธิปาฏิหาริย์เป้าหมายแท้มุ่งเพื่ออะไรการที่เอาเรื่องปาฏิหาริย์มาพูดจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรไม่ใช่เรื่องบุคลิกขัดแย้งแต่เป็นเรื่องธรรมดาพระสาวกเช่นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะก็เป็นอย่างนี้จะบอกว่าเป็นสองบุคลิกสามบุคลิกก็ได้อาจารย์ของทองขาวก็มีสองสามสี่บุคลิกหนึ่งบุคคลเป็นนายทหารสองบุคลิกเป็นคุณพ่อสามบุคลิกเป็นอาจารย์สี่บุคลิกเป็นคนหนึ่งใช่ไหมแต่ท่านที่ท่านเมตตาเขียนนี้ท่านรู้สึกว่าบุคลิกอย่างนี้ขัดแย้งกันก็จะพานไปถึงว่ามีพระสงฆ์ที่ต่างความคิดต่างความคิดเห็นกันมาเขียนไว้ในพระสูตรเดียวกันอะไรทำนองนี้เลยไปกันใหญ่แต่เมื่อท่านว่าอย่างนั้นเราก็ยอมรับก็ได้จะยากอะไรก็บอกว่ามีสองบุคลิกสามบุคลิกสี่บุคลิกก็ได้แต่บุคลิกเหล่านี้ไม่ขัดแย้งกันแต่ประการใดเป็นเรื่องธรรมดาและยิ่งกลับมาเสริมการสอนธรรมะด้วยซ้ำอย่างที่พูดแล้วเช่นในพุทธวงศ์ท่านสรุปเพราะพุทธประวัติสั้นแทบจะเหลือหน้าเดียวพูดตั้งแต่พระสูตรประสูติที่ไหนเป็นโอรสใครจนปรินิพพานให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงมีคุณสมบัติพิเศษอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างที่เราเรียกว่ามีฤทธิ์มีอานุภาพสูงที่สุดแต่ลงท้ายสรุปว่าไม่ช้าไม่นานพระองค์ก็จะปรินิพพานสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของว่างเปล่าก็โน้มเข้ามาสู่การสอนธรรมให้เราไม่ประมาทให้เราเร่งพัฒนาตนอย่ามัวไปหวังพึ่งข้างนอกแม้แต่ในมหาปรินิพพานสูตรนี้เองพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพพานก็ตรัสย้ำเรื่องนี้อยู่เสมอ พอพระอานนท์ตลอดจนพระสงฆ์ทั่วไปได้ฟังพุทธเจ้าจะปรินิพพานรู้กันทั่วแล้ว พระองค์ก็ตรัสกับ พระสงฆ์เหล่านั้นว่าให้มีตนเป็นที่พึ่ง ให้มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามัวหวังพึ่งพระองค์ ถ้าเรียกอย่างภาษาสมัยใหม่ ก็เรียกว่าเป็นแนวคิด เป็นแกน เป็น เทมี แน่นอนชัดเจนอยู่ในคำสอนในพระสูตรนี้และพระสูตรอื่น ไม่ได้มีความขัดแย้งกันเลย ได้ย้ำไปแล้วว่าพุทธศาสนานั้น พูดได้ว่าท่านจงใจเลยทีเดียว ในการเล่าประวัติของพุทธเจ้าให้เห็นว่า พระองค์ทรงมีพระวรกายหรือพระสรีระเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ความประเสริฐไม่ได้อยู่ที่ชีวิตร่างกายของมนุษย์ ความประเสริฐนั้นอยู่ที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญบารมี เพียรพัฒนาฝึกพระองค์อย่างดีในเรื่อง นี้หลักคำสอนก็สอดคล้องกันหมด เช่น ทันโตเสโถ มนุสเสสุ ในหมู่มนุษย์ผู้ที่ฝึกดีแล้วเป็น เป็นผู้ประเสริฐ และว่า ผู้ที่ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์และเทวดา เทพเทวา หรืออีกแห่งที่ว่าพระสัมมา สัมพุทธเจ้านี้เป็น ทั้งเป็นมนุษย์นี่แหละ และได้อบรมพระหฤทัยตั้งมั่นดีแล้ว ได้ฝึกฝนพระองค์แล้ว มีคุณสมบัติอย่างนั้นนั้น แม้เทพทั้งหลายก็น้อมนมัสการ นี่เป็นแนวคิดพุทธศาสนาเถรวาท ที่พยายามย้ำอยู่เสมอให้มนุษย์ถือพระองค์เป็นแบบอย่าง หรือให้มองว่าพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ แต่มนุษย์นี่แหละ เมื่อฝึก พัฒนาฝึกฝนตนเองแล้วก็จะประเสริฐที่สุด จะเรียกเป็นเทพก็ได้ จะเป็นวิสุทธิเทพ หรือเหนือกว่าเทพทั้งหลาย เพราะเข้าถึงที่เหนือเทพอยู่แล้ว จึงไม่ต้องหวังพึ่งเทพเจ้า เทวดา เทพพระพรหมอะไร แม้แต่ เทพพรหมเหล่านั้นก็ยังมาน้อมนมัสการ ข้อสำคัญอยู่ที่ว่ามนุษย์แต่ละคนจะเพียร ต้องเพียรพยายามฝึกฝนพัฒนาตนเอง และอย่าหวังพึ่งแม้แต่ขอให้พระองค์ดลบันดาลให้พระองค์เป็นผู้สั่งสอนแนะนำชี้ทางให้เราต้องปฏิบัติ กันเองแนวคิดนี้ มาชัดที่มหาปรินิพพานสูตรนี้ด้วย เรื่องฤทธิเดชปาฏิหาริย์ก็ ยิ่งมาเสริมคำสอนให้หนักแน่นยิ่งขึ้น ทีนี้ท่านเมตตาเล่านั้นก็เหมือนกับเอาพระสูตรนี้มาตีกันเอง ตอนที่เอาจะเอาท่านก็ยกมาเพื่อสนับสนุน ความคิดของตน ตอนไหนที่ท่านเห็นว่าจะเสียท่าท่านก็ไม่เอาซะ พุทธเจ้า ไปเอาน้ำ เองไม่ไหวต้องขยันขยอพระอานนท์เชียวหรือ ที่จริงนั้นตามพระสูตรความในพระสูตรนี้พุทธเจ้าฉัน ฉันทะ ฉันสูกร มันทวะแล้วต่อมาระหว่างทาง เดินทาง ตอนที่แวะประทับที่นั่งโคนไม้แล้วให้พระอานนท์ไปนำน้ำมาเสวยเพราะพระ ทรงกระหายมากเนื่องจากทรงประชวร และทั้งเดินทางอีกทั้งถ้ายอมรับตอนนี้ก็เป็นเดือนวิสาขะ อากาศก็ร้อนด้วย ทรงให้พระอานนท์ไปนำน้ำมา ท่านเมตตาบอกพระพุทธเจ้าลุกนั่งไม่ไหวไม่อาจเสด็จไปตัก น้ำได้ด้วยพระองค์เอง ถึงต้องขยันขยอให้พระอานนท์ไปเอาก็ มันเรื่องอะไรพระอานนท์เป็นลูกศิษย์ ถึงแม้พระพุทธพระองค์แข็งแรงเป็นปกติพระอานนท์ก็ต้องไปเอามาถวาย เหมือนอย่างเราอยู่สบายดีแล้วเดินทางไปด้วยกันจะปล่อยให้ครูอาจารย์ต้องเดินไปตักน้ำเอง ใน ประเพณีมารยาทของเรามีที่ไหนไม่ใช่ เมืองฝรั่งนี่ขอเล่าแทรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยสาม หรือ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อคณะอาตมาไปพักที่เมือง อาบานีในรัฐนิวยอร์กวันหนึ่ง ตอนเช้าโยมนิมนต์พาไปฉันตอนนั้นมองเห็นรถยนต์คันหนึ่ง มาจอดข้างร้านแมคโดนัลด์รถจอดแล้วมองเห็นคนแก่เดินเข้าในร้าน ซื้ออาหารจานด่วนร่วมทั้งเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว พลาสติก เอาไปให้หนุ่มใหญ่ที่นั่งรอในรถกิน เรามองอย่างคนไทยรู้สึกแปลกใจว่าเมืองฝรั่งนี้ พ่อต้องรับใช้ลูกแม้แต่โตๆ แล้วอย่างนั้นเชียวหรือถ้าเป็นเมืองไทยลูกคงปล่อยให้พ่อ ทำอย่างนั้นไม่ได้แต่นึกเผื่อใจ บางทีลูกจะป่วยหรือติดขัดอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เมืองฝรั่งทั่วไปเรื่อง เป็นไปได้แบบนี้ ก็สวัสดีทักทายครับ ในกรณีนี้ตามวัฒนธรรมของเราลูกศิษย์กับอาจารย์ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว พุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์ไปเอาน้ำมาหลังจากนั้นพระสูตรในพระสูตรก็ยังเล่าอีกว่า พระองค์ทรงเดินทางต่อไปและได้ลงไปในแม่น้ำ กะกุธา นาที ครับ ทั้งทรง สนานและเสวยน้ำในแม่น้ำ แสดงว่ายังมีกำลังท่านเมตตา ลงความเห็นว่าพระเจ้าไม่อาจลุกนั่งได้เอง และทรงประคองพระองค์ไม่ไหว พระสาวกเอาพระองค์ขึ้น แห่หามไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ให้ พระอานนท์ไปเอาน้ำ แม้แต่ที่ว่าห้ามหามไปนั้น ท่านเมตตาเองก็ไม่มีข้อมูลอะไร ที่ท่านเห็นว่าทรงประคองพระองค์ไม่ไหวแล้ว ก็ต้อง ทรงถูกหามขึ้นแคร่ไป ส่วนหลักฐานที่ว่า ยังทรงเดินทางต่อและทรงส่งน้ำในแม่น้ำนั้น ไม่เข้ากับความเห็นของท่าน ท่านก็คงต่อเติมเข้าไปใหม่ หลังทรงเสวย น้ำแล้วนั้นทำให้พระจุนทกะปุ สังฆาติสี่ชั้นและทรง บรรทมครั้นก่อนปูประทับนั่ง ตอนประทับนอนก็ไม่ใช่หมด แรงไปเลยแต่ยังทรงทำงานต่อคือตรัสเรียกพระอานนท์มารับสั่งว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานนายจุนทะผู้ถวายอาหารมื้อสุดท้าย จะเดือดร้อนใจว่าทำให้พระองค์ปรินิพพานจึงรับสั่งให้พระอานนท์ไปปลอบใจ นายจุนทะ พระองค์ก็ทรงก็ประทับรอพระอานนท์อยู่ที่นั่น เมื่อพระอานนท์มาแล้วจึงรับสั่งว่าจะเดินทางต่อไปยังสวน หลวงสาระหรือ สารวะทะ วะโนทยานของกษัตริย์มละ ตอนนี้ถามว่า ตามท่านเมตตา พระสาวกก็ห้ามพุทธเจ้าก็ กันล่อนแล่งกระหืบกระหอบมาตลอดทาง ว่าเป็นคนละเรื่องไปเลยที่จริง เรื่องราวตอนเสด็จเดินทางไปสู่ที่ปรินิพพานนี้ไม่ใช่ มีเฉพาะในมหาปรินิพพานสูตรเท่านั้น แม้แต่ที่พุทธเจ้ารับสั่งให้พระอานนท์ไปปลอบใจนายจุนทะก็มีเล่าใน พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้า แต่ ถ้า ว่าตามท่านเมตตาก็กลายเป็นว่ามหาปรินิพพานสูตรนี้แต่งขึ้นแปลกไหม ต่างหากมีลีลาไม่เหมือนพระสูตรอื่นๆ นี้ก็เพราะไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีอย่างที่ว่าไปแล้ว ก็วันนี้ ก็ไลฟ์สดยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ ก็เราไม่ นานๆทีนะครับก็มาไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งครับก็วันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ